คุณคุณจอยมากค่ะนะคะอ่ะวันนี้เจอสาวสวยแล้วนะคะ ขออนุญาตนะคะ อ้อมไปฝั่งนู้นนะคะต้องอ้อมนิดนึงนะคะ เจอหนุ่มหล่อของเราบ้างนะคะ ท่านนี้นะคะเป็นเอ่อตำรวจค่ะ เอ๊ะตำรวจใช่ไหมคะเพราะว่า
เป็นอดีตตำรวจครับ
อ๋ออดีตตำรวจนะคะอ่ะมีแนวอ่ะอยากให้แนะนำตัวสั้นๆ แล้วก็แบ่งปันว่ามีแนวคิดมุมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรคะ
ครับผมสิบตำรวจเอกชัยวัฒน์ ภูลทวีนะครับอดีตข้าราชการตำรวจนะครับปัจจุบันก็เป็นเจ้าของธุรกิจ subcontract ส่งคนเข้าป้อนแรงงานนะครับเข้าตามโรงงานแล้วก็ กับคุณภรรยาผมเนี่ยนะครับตอนนี้ก็คือเป็นเจ้าของศูนย์ประกันชีวิต S-Life
คือ ขาย ขายออกแล้วใช่ไหมคะอุตส่าห์แนะนำว่าหนุ่มหล่อเนี่ยคือไม่ได้แล้วนะคะ
ครับ ขายออกแล้วครับใช่ ก็ก็
ภรรยามาด้วยโอเค
ก็ทำธุรกิจประกันชีวิต S-Life รับบริหารกรมธรรม์ให้กับลูกค้าที่มีค่าใช้จ่ายรู้สึกว่ามันเยอะมากเกินไปนะครับนะก็เรารับบริหารให้เขาจ่ายเบาลง
อ๋อค่ะ อ้าวแล้วเขียนหนังสือในเล่มเนี้ยเล่มเนี้ยค่ะนะคะคุณอ่ะขออนุญาตเรียกคุณ X นะคะคุณ
คุณเอสครับ
X บอกว่าเป็นเศรษฐีเงินสดเลยหมดหนี้แล้วมันเป็นยังไงอะคะ
จริงๆต้องบอกก่อนนะครับว่าผมมาเป็นพื้นฐานจากคนค่อนข้างเป็นรากหญ้ามนุษย์เงินเดือนผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนอย่าง ด้วยกันเองเนี่ยนะครับทุกคนทุกท่านเนี่ยเจอสภาวะเดียวกันทั้งหมด นะครับก็คือการ รายได้ไม่พอกับรายจ่าย
อืม
นะครับแล้วก็มีบัตรเครดิต ทีนี้พอมีบัตรเครดิต
อ่ากี่คนในที่นี้มีบัตรเครดิตบ้างคะ
นะครับ เชื่อว่ามี
อ่า
เชื่อว่ามี
พวกเราเป็นคนมีเครดิตไงนะคะอ่า
ครับทีนี้พอมีบัตรเครดิตเนี่ยมันเกิดอาการอย่างนี้ครับ เมื่อรูดไปนะครับเอาบัตรนู้นไปโปะบัตรนี้ เอาบัตรนี้ไปโปะบัตรนั้นมันเกิดขึ้นเรื่อยๆครับเพราะเขาเข้าใจว่าเขาใช้หนี้
อืม
ทุกๆเดือนเขาเข้าใจว่าเขาใช้หนี้แต่จริงๆมันไม่ได้ใช้หนี้ครับ
ค่ะ
เพราะเขาจ่ายขั้นต่ำถูกไหม
ค่ะ
ใครที่กำลังเป็นสภาวะแบบนี้อยู่นะครับผมครับด้วยใจนะครับกราบเลยครับหยุด
หยุดเลย
หยุดพฤติกรรมนี้นะครับหยุดยังไงครับหยุดใช้บัตร
อ๋อ
หยุดใช้บัตรก่อนนะครับแล้วแล้วก็
ค่ะ
ค่อยๆเคลียร์หนี้ไปโดยที่ไม่ต้องไปรูดบัตรอื่นมาอย่าไปกลัวเสียเครดิตครับ
ค่ะ
แต่ในที่นี้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเจอสภาวะแบบผมครับ คือหนักแล้ว
ค่ะ
หยุดไม่